สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์นะครับ ก็วันนี้จะมาถ่ายทอด อ่าเรื่องของ การฝึกแกะเพลงด้วยหูนะครับ ว่า เราจะฝึกยังไงนะครับ แล้วเราจะสามารถทำได้อย่างไรในการแกะเพลงด้วยหู หลายๆท่านมองว่า เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ยากหรือเปล่าอ่าผมบอกเลยว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากนะครับอ่าแต่ก็ไม่ได้ง่าย ฉะนั้น เราต้องฝึกก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกแล้ว อย่างถูกวิธีนะครับ เราก็จะสามารถพัฒนาเรื่องของ หูของเราได้ พัฒนายังไง พัฒนาในแง่ของการฟังอ่าหมายถึงว่า เราเนี่ยจะสามารถฟังได้ มีมิติที่ลึกกว่าคนปกติทั่วไปได้ยินนะครับ อย่างเช่น คนทั่วไปที่ไม่ใช่นักดนตรี คนที่ไม่เคยฝึก ear training อ่าแบบดนตรีมาก่อน ได้ยินเสียงเพลงก็โอเค เออ ฟังไปไพเราะดี เออ เออ ไอ้ร้องคำร้องนี้ เมโลดี้นี้ อ่า ร้องเพราะดี แต่เขาไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคือโน้ตอะไร อ่า อย่างเช่น ถ้าอย่างผมอ่ะผมก็ผ่านการฝึก ear training มานะครับ ก็สมมุติเวลาผมได้ยินเพลงในห้างอ่ะ เวลาเราเดินตามห้างเราได้ยินเสียงเพลง อ่า สมมุติเพลง อ่า เพลงวาฬเกยตื้นละกัน เพลงวาฬเกยตื้น อ่า ผมได้ยิน เพลงที่ในห้างเปิด ในสมองผมก็ รู้แล้วว่า เออ เป็นเมโลดี้นะครับ อย่างเช่น โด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 เรทีซอนซอนลาโดลาโซลาโซเรมี แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดู เดี๋ยวเล่นให้ดู อ่า อะไร อันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าเสียงที่ผมได้ยิน อ่า จากเพลงวาฬเกยตื้น เป็นลักษณะแบบนี้ แต่เมื่อกี้ อ่า คีย์ที่ผมเล่นเนี่ย อ่า อยู่ในคีย์ B นะครับ อยู่ในคีย์ B แต่ผมร้องอยู่ในคีย์ C อ่า หรือเรียกอีกอย่างว่าผมร้องอยู่ในคีย์ C แต่ว่าเพลงจริงมันเป็นคีย์ C flat นั่นเอง ก็คือ ต่ำลงจากที่ผมร้องเนี่ยครึ่งเสียง อย่างเช่นโดก็จะร้องเป็นโด flat อ่า ก็เป็น เสียงเดียวกันกับโน้ต T หรือว่าโน้ต B นั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ทฤษฎี ทฤษฎีเรื่องของ scale major scale ที่เราจะต้องเข้าใจกัน อ่า แต่วันนี้ผมจะแนะนำเทคนิคการฝึก ear training แบบง่าย อ่า และใช้ได้จริงนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ และสามารถทำให้เพื่อนๆเก่งขึ้นได้นะครับ วิธีนั้นก็คือ การฝึกร้องตาม อ่า แล้วเราจะร้องตามกับอะไรดีคำตอบก็คือร้องตามกับสเกลนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเริ่มฝึกจาก C major scale ก่อน อ่า หลายๆคนเล่นเล่นกีตาร์นะครับ ไล่ C major scale ได้ถูกต้องแล้ว อ่า แต่บางคนร้องยังไม่ตรง อ่า หรือว่าเรียกว่าร้องเพี้ยนนั่นเอง อ่า ตรงนี้สำคัญอย่างไร อ่า สำคัญนะครับ อ่า ลอง ลองคิดดูนะครับว่า คนที่พิการนะครับ คนที่พิการมาแต่กำเนิดนะครับ ที่ไม่ใช่ว่าเป็นอุบัติเหตุมานะครับ พิการแต่กำเนิด อย่างเช่น คนเกิดมาแล้ว อ่า เป็นใบ้ อ่า สังเกตนะครับ คนเป็นใบ้ หูก็จะหนวก คนที่เกิดมาพิการตั้ง ตั้งแต่กำเนิด เป็นโรคหูหนวก ก็จะเป็นใบ้ตามไปด้วย หรือพูดไม่ชัดนะครับ อ่า ตรงเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันสัมพันธ์กัน มันมีความเชื่อมโยงกันระหว่างหูกับปากเนี่ย ฉะนั้นการที่เรา อ่า ยังมีความปกติดีทางด้านร่างกายนะครับ ไม่ได้มีความพิการเรื่องของ หูหรือปาก มาแต่กำเนิดเนี่ย เราทุกคนสามารถฝึกได้นะครับ ฝึกให้เรามีการ อ่า ได้ยินที่แม่นนะ ที่ละเอียดมากขึ้นว่าเราได้ยินเนี่ยเป็นโน้ตเป็นคอร์ด อ่า อย่างผมเนี่ยผมได้ยิน เวลาผมฟังเพลงนะครับ อ่า เพลงป๊อปเพลงร็อกทั่วไปที่ไม่ใช่เพลงแจ๊สที่ลึกมากๆนะครับ ผมฟังเนี่ยผมจะ รู้ทันทีว่าเนี่ยคือเล่นคอร์ดอะไรนะครับ อยู่ในคีย์อะไร อ่า เมโลดี้ เมโลดี้อย่างนี้มีโน้ตอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่ได้เร็วเกินไปนะครับ พอจับใจความทัน อันนี้คือแว็บแรกที่เราได้ยินและผมสามารถคิดได้เลย อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่พิเศษ เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ ซึ่งผมอยากจะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ ผู้ชมทุกท่านว่า ให้ ให้มั่นใจว่า มันเป็นมีความเป็นไปได้นะครับ ที่เราจะทำแบบที่ผมพูดได้นะครับ เพราะว่าผม ทำมาแล้วและผมทำได้แล้ว ผมถึงกล้าพูดนะครับ อ่า และวิธีฝึกในวันนี้ก็คือ จะให้ฝึกฟัง อ่า และร้องตาม สเกล C major scale นะครับ อ่า โดยการที่ C เนี่ยคือโน้ต เวลาร้องเราจะร้องว่าโด อ่ะ จะแทรกทฤษฎีนิดนึงคือ โน้ตนะครับ โน้ตดนตรี A B C D E F G เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นระบบของการจดบันทึก อ่า จดบันทึก ก็คือเรียกว่าระบบ letter อ่า ระบบ letter ก็คือแปลภาษาอังกฤษคืออักษรนั่นเอง อ่า ส่วนในอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้ในการร้อง เสียงของโน้ตเนี่ย เราจะมีชื่อเรียกว่าระบบโซฟา อ่า โซฟาแบบนี้เลยครับ โซฟาที่ผมนั่งนี่เลย S O ขีดนะครับ S O S O ขีด F A อ่ามาจากอะไรครับ มาจากโดเรมีฟาโซ เนี่ยตัวโซกับตัวฟาเนี่ยแหละครับโซฟาโซฟามีเรโดเนี่ยเนี่ยคือชื่อเรียกระบบโซฟา หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ เรียกว่าระบบโซเฟจอ่าเรียกได้สองชื่อ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆจำแบบง่ายๆก็คือระบบ letter กับระบบโซฟาอ่าระบบ letter คือ ระบบที่ อ่าบอกโน้ตด้วยการ เขียนเป็นตัวอักษร A B C D E F G แต่ระบบโซฟานี่จะใช้ร้องแทนเสียงอ่าอย่างเช่น C คือโด อ่าเวลาเราจะเล่นโน้ต C เห็นไหมเวลาเราสื่อสารกันเราจะบอกว่าอ่าเราจะเล่นโน้ต C เล่นคอร์ด C แต่ว่าเวลาเราร้องโน้ต C เราจะร้องว่า โด อ่าแบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ พอเรารู้แล้วว่า C คือโดอ่าเราก็เล่นไปตาม natural note ก็คือโน้ตที่ไม่ได้ติด sharp ติด flat โดยเริ่มจาก C ก็คือโด ไล่ไปเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โดเรมีฟาโซ ลาทีโด แค่หนึ่ง octave อ่าหนึ่งคู่แปดหนึ่งช่วงคู่แปดก็พอ โดไปถึงโด โดเรมีฟาโซลาทีโด แค่นี้ อ่าโดยให้เพื่อนๆร้องให้ตรง อ่านะครับ อ่ะดูตัวอย่างนะครับ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด แค่ octave เดียวนะครับ เริ่มจากโดกลาง อ่า อันนี้เรียกว่าโดกลาง หรือ middle C อ่า เป็นเสียงย่านกลางที่กำหนดไว้นะครับของดนตรีสากลนะครับ หรือเรียกว่าโดกลางก็ได้ อ่า เริ่มจากโดกลางนะครับ middle C ไป หนึ่ง octave ก็พอ แล้วร้องให้ตรง แต่ทีนี้มันจะมี หลายคนนะครับ หลายคนที่ร้องตรงบ้างเพี้ยนบ้าง อ่า หรือบางคนร้องเพี้ยน ในบางโน้ต หรืออาจจะทุกโน้ต ผมมีวิธีแก้ให้ ผมมีวิธีแก้ให้ วิธีแก้คือ สมมุติ สมมุติ ผมร้องโน้ตโดตัวนี้ แล้วเพี้ยนสูง เพี้ยนสูงคือเพี้ยนเสียงสูงกว่าเสียงที่ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ เสียงที่ถูกต้องคือ โด แต่ผมร้อง แต่ผมร้องว่า โด อ่าผมเพี้ยนสูงอยู่ เพี้ยนสูงวิธีแก้ง่ายครับทำให้เสียงมันหย่อนลง อย่างเช่นนี่ครับ ได้เราต้องฟังก่อนนะครับ ดีดและฟังเสียงก่อน สมมติผมเพี้ยนสูงนะครับ ผมจะปรับกลับมาลงต่ำมานะครับ โด โด อ่ะตอนนี้ผมกลับมาร้องตรงแล้ว อ่ะต่อไปต่อไปสำหรับคนที่ร้องเพี้ยนต่ำบ้างอ่ะสมมติร้องเพี้ยนต่ำบ้างอ่ะสมมติร้องโน้ตสูงๆนะโน้ตโซโน้ตซอนแล้วกันนะครับ โน้ตที่ถูกต้องคือโซอ่าแต่บางคนนะครับ บางคนร้องเพี้ยนต่ำคือต่ำกว่าเสียงที่ได้ยินที่ถูกต้องอ่าเป็นลักษณะแบบนี้ครับโซโซเห็นไหมครับว่าผมกำลังร้องเพี้ยนต่ำกว่าเสียงที่ถูกต้องอยู่อ่าฉะนั้นวิธีแก้คือทำเสียงให้มันสูงขึ้นครับ โดยการค่อยๆอ่าค่อยๆเพิ่มเสียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เป็นเหมือนลักษณะของแบบทางชันนะครับ สไลด์ขึ้นอ่าสไลด์ขึ้น อย่างเช่นนะครับโซโซอ่าตอนนี้ผมสามารถปรับเสียงของผมให้ร้องตรงโน้ตที่ผมได้ยินแล้วนั่นก็คือโน้ตโซหรือโน้ต G นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้แค่ octave เนี่ย octave เดียว คีย์ C major โดเรมีฟาโซลาทีหรือระบบ letter C D E F G A B C หนึ่ง octave คุณร้องให้ตรงก่อนแค่นี้ แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอ่าไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงที่เพราะขึ้นอ่าการร้องเพลงไม่เพี้ยนนั่นเอง และหูคุณจะได้ยินในมิติที่ลึกขึ้นกว่าคนปกติทั่วไปที่ไม่ใช่นักดนตรีนะครับ และสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ ในการแกะท่อนโซโล่อ่าแกะท่อนโซโล่ของเพลง แกะคอร์ดของเพลง แกะคีย์เพลงหรือแกะเมโลดี้ของเพลงนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนก็ขอกำลังใจเล็กน้อยนะครับ กด Like กด Share กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของผมนะครับครูเชนปั้นมือกีตาร์นะครับ แล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆเจ๋งๆนะครับ ที่จะช่วยพัฒนาเพื่อนๆทุกคนที่รับชมอยู่ให้ไปเป็นมือกีตาร์สู่ระดับอาชีพได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝึกกันเยอะๆนะครับ